เออ เออ
ดู ว้า เอ
อืม
อ
อร่อยอะ
ดู
ใส่ไปเลย
บ้าบ้าบ้า
ใส่ไปหมดนั่นแหละ
บ้า you about you
เดี๋ยวก่อน
yeah ว้าว
มันมีไข่ต้มด้วยนะที่เขาสายทำกันนะ ทำอันนี้อ่ะเขาใส่ไข่ต้มด้วยนะนี่เราไม่ได้ใส่
เอาเอา
พอแล้วมั้ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไก่พอแล้วเก็บไว้พอ
อืม
เอาอยู่
พอแล้วนี่
อืมพอแล้วพอแล้วมันเยอะแล้ว
เขามีไข่ต้มมีอะไรใส่ มันก็ง่ายๆหรอกมีแค่ไข่ต้มเฉยๆแต่เราไม่ได้ทำใส่มัน
ไม่รู้จักเนี่ย
นี่แหละปั่นมือนี่แหละเครื่องปั่นมันพัง
พอ
จัดจัดว่า
อืม โอเค
เอาโอเคเอาไว้
โอเค
เอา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  เอ้ยู
หายแล้ว
ไม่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 
ฮะ
จุดจิ้ว เอาเอา ไม่ไม่ไม่
มาหาได้
เอาเอาว้าว
สวยดีเนาะ
แล้วอยู่ ไม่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 
โอ้ พอละ ใส่ให้เต็มไหม
เต็มเต็มเลยเต็มเลยเดี๋ยวค่อยแบ่งที่หลัง
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยว
เออไอ้ไอ้ดอนนี่เฮ้ย
บนบ้านก็บนแล้วนะนี่ไม่น่ะว้าวว้าวอยู่นะ
เอาดูจิ้วไม่ไม่ไม่ ปะแล้วเอาเอา
ทำแบบง่ายๆ
เอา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 
เขาเรียกจนตัว
เอาเอา
คิดอะไรได้ทำมันนั้น
ดู
เดี๋ยวนะพี่นะ ได้ยินเสียงอองไหม
อืม
ลองกันเลย
บอกให้เอาลงมา ลงมาลงมาส่งเลย
อืม
ทันแล้วค่อยค่อยถ่ายละ
อืม
จะถ่ายตอนพันนี้แหละ
เต้นอยู่บนบ้านดีกว่า
มึงอ่ะสลอกมาอีกแล้ว
อันยุบะ
อันไหนก่อน
เอออันนั้นวางก่อน
เนี่ย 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 ไอ้ อายุกี่ทำไม อ๋อ เร็วเร็ว เร็ว
อืม
เร็ว
แป๊บหนึ่ง
อือหือ อือหือ อือหืออือหือ อือหืออือหือ อือหืออือหือ
รถคันนี้อยู่เตาปูนไม่ใช่เหรอเนี่ย อืม ทำไมมันเป็นยังไง หายเนี่ย
โอ้ย
ไปหาหมอหมอก็บอกมันเป็นอะไร
โอ้ยไปแมงวันหน่อยเร็ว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  ไล่แมงวันหน่อยเร็ว
กิน
ยังไม่เคยพันนะตัวเนี้ย
ก็พันไปอย่างนั้นแหละไก่ดึงไปพันพันพันม้วนมาเลยเออม้วนเข้ามาม้วนเข้ามาม้วนเข้ามา ไม่ต้องม้วนกลับสิไม่ต้องเอาเส้นม้วนกลับมาสิ มึงม้วนตามแผ่นมาเลยเออ เอาเอานี่กินนมก่อนแล้วค่อยทำทีหลังไก่
เออหนูว่าพี่หนาหมดอะไรลูก พวกอสม
เออม้วนตามเส้นไปอย่างนั้นแหละเออ
อือหือ
เออม้วนเลยม้วนเลยทั้งนั้นนะเงียบละยาดาเงียบละ
อืมอืม ยู อืม
อยู่เฉยๆนะดอนนะ
ยู อืมยู
อืม
แล้ว
อืม
แต่เจ็ด
ใส่ไหมส่งอ่ะ
ผมจะทำได้อยู่เนี่ย
ใส่อันเดียวพอมันจะไม่พอใส่ผักกับสอง ใช่ใส่ปูอัดกับอันนั้นนะอย่างละอันไม่งั้น ไม่งั้นไม่พอ
อืม No.
ไล่แมงวันด้วยสิแม่นางไก่
อืม
มันทำอะไรกัน
อืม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  แมงวันก็ติดในวิดีโอดีจังเลย
นิวนิว
นอนไล่แมงวันหน่อยเร็ว
เนี่ยอืม
เออมามามา ไหนเดี๋ยวเคยโต
อ่ะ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 
แป๊บนึง รองเท้ามีไม่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาอย่าด่า
เดี๋ยวไปไปนั่งนู่นนะไปนั่ง
มาลงมาอ๋อ ไปหาหมอมาหมอก็ไม่รักษาให้เนาะลูกเนาะ เขาไม่ฉีดให้
No.
มันตอแหลจริงๆเลย
อืมนี่แหละ
มันกินนมรอบนี้มันก็นอนแทนตัว
นั่น นั่น
เดี๋ยวหายจิเฮ้ย
จะมาเอาเขาดู
กินรอบนี้ก็หายจนเหรอเนี่ย แมงวันนี้ก็ เลยมา
ไม่เป็นไรหรอกความ
อืม
วางให้สวยๆ
ไม่รู้อืม
ตัวนี้ขี้เหร่มากเลย เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวหลอดเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวหลอดก๋วยเตี๋ยวลุยสวนไม่ได้จำไม่ได้อีกอย่างหนึงเขาเรียกอะไรนะ
เตี๋ยวลุยสวนนะเนี่ย
เตี๋ยวลุยสวน อืม
ถ้าก๋วยเตี๋ยวหลอดมัน แบบที่หนูพูดอ่ะ
อืม
มันก็ไม่ได้ยากนะมันก็ เครื่องพอๆกัน
เร็ว อันนี้จะอยู่ เนี่ย เนี่ย อายุอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวดอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ เนี่ย อายุ อายุ
ผู้ช่วยนี่เฮ้ย เดี๋ยวนะคะผู้ช่วยนะ ใจเย็นนะคะ
อายุ อายุ
เออใจเย็นค่ะ ด่าลูกแต่เช้าอ่ะคานบอก สองสามใส่ไปเถอะแครอทมันเยอะ
อืม
ไม่เยอะหรอกก็พอกันนะ
ดู อันนี้ดู ดูอันนี้ก็อยู่
อืม
อันนั้นเอา
เออเออเออ
อายุ อายุ อันนี้
พอแล้ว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 
อืม อืม
อันนี้เหมือนเราแบบเราเสริมมันนะเนาะพี่หนาเนาะ
อืม คว่ำดิคว่ำลง อืม
พวกที่ว่ารายการเราทำเสริมมันเนี่ย
อายุหนาว
ประกอบ เสร็จนี่กันรู้ไหมว่าต้องวิ่งใส่ข้าวต้มอีกนะวะ
เนาะ
เอาไปดาบ
เสร็จดึกไม่ไหวว่ะ ที่ไหน เสร็จตีหนึ่งตีสองไม่ไหวแล้วอืม อืม เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะ ทำข้าวต้มต่อ จะ มันไม่ได้กลัวแล้วนะ มันเอาโทรศัพท์เอาอะไรขึ้นไปดูละทีวีอ่ะ เออ สั่งอย่างหยุดอย่างมันเอาอีกอย่างไปทำอ่ะ ยังไม่ได้อนุญาตให้เอาโทรไอ้โทรทัศน์ไปดูเลย ค่าอยู่นะ
เกี่ยว
เออ อร่อยเนาะเนี่ยใครทำด้านทำเหรอน่ากินน่ากินเออมา เอามัน
เอาเข้าดู ดู
เอามา
ดู เนี่ยไม่
อืม
เนี่ย
อร่อยอืม
เนี่ย
อืม
เก็บ เนี่ย
ของแนะนำเนาะ